ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube หนุ่มนาแกออนทัวร์ อ่านะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านอะไรวะตี๋เล็กปิ้งย่างชาบูเนาะที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเนาะ พอดีมาเนื่องในงานนะครับ แต่ก็ เอ่อ นะครับ เรามาดูเนาะตอนนี้มันเป็นเวลายังไม่ถึงเวลาเปิดร้านของเขานะครับ แล้วก็โอเคเลยนะร้านก็หรูหราหมาเห่านะครับนี่ฮะ ตี๋เล็กปิ้งย่างชาบูนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ โอ้โหครับดูบรรยากาศสุดยอดเลยครับ ครับผม ดีมากนะครับ ดูโต๊ะเขาสิครับ ดูโต๊ะ ดูโต๊ะดิครับ อืม นะครับ โอ้โห นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่บรรยากาศตอนนี้น่าจะร้อนอบอ้าวนิดหนึ่งเนาะตรงนั้นมีเหมือนเป็นเวทีนักร้องนะครับ เออ หลายโต๊ะเหมือนกันนะเนี่ย ดูสวยดีนะครับ สไตล์การแต่งร้านดูดีมากเลยครับ ทานไม่หมดปรับขีดละห้าสิบบาท โอ้อันตรายเลยครับตรงนี้ นะครับ ทานไม่หมด นะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็เป็นร้านอะไรวะเนี่ย เอ่อตี๋เล็กนะครับ ประมาณนั้น อ่านะครับ เขาจะมีเป็นเอ่อ เหมือนกับเวทีดนตรีเนาะแต่ไม่รู้ต้องจ่ายเงินให้วัฒนธรรมจังหวัดหรือเปล่าหรือยังไงนะตรงนี้นะครับ เหมือนที่เราจะเอาคาราโอเกะมาลงเนาะนะครับ ดูสิครับบรรยากาศร้านโอ้โห ปลอดโปร่งโล่งสบายเนาะ นะครับ ไม่ได้เป็นห้องแอร์นะครับ อากาศก็จะ น่าจะร้อนอยู่แต่ว่าเขาน่าจะมีพัดลมให้นะฮะ ครับ ดูสิครับบรรยากาศทั่วๆไปเนาะ นะคนไหนสนใจก็แวะมากินได้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับคนที่แถวอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ข้างเคียงเนาะ ร้าน ตี๋เล็กปิ้งย่างชาบู
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มนาแกออนทัวร์ด้วยนะครับ
แค่นี้นะครับ